อืมสวนน้องนัทปลูกอะไรบ้างเนี่ย
เยอะอยู่เลยนะครับ
เอามาดูต้นเงาะสักหน่อยดิต้นเงาะเนี่ยปลูกกี่ปีแล้วเนี่ย
อันนี้มัน ห้าปีแล้วมั้งหรือยี่สิบปีแล้วมั้งครับนี่
ยี่สิบแล้วเหรอ แล้วแล้วทำไมถึงถึงตัดอย่างเงี้ยครับน้องนัทเนี่ยเพราะอะไรนี่ หรือเราเก็บลูกมัน
เก็บลูกแล้วก็ต้องแต่งกิ่งออกครับ
อ๋อต้องแต่งกินเหรอ
ครับ มัน ถ้าไม่แต่งกิ่งมันจะมันจะสูงไง
อ
เหมือนแบบนี้มันจะสูงเพราะว่าจะเราไม่ได้แต่งกิ่งมันจะขึ้น
ืม มันจะไม่มีลูกให้เรา
เราเลย แล้วมันจะเก็บยากไงครับ
อ๋อ
เรื่องนี้ก็จะตัดลงมาให้หมดนะ
อันนี้ใกล้จะได้ลูกแล้วนี่
บอกแล้วทำยากนี่
ฮะ
ทำยาก
ยากไหม
ยาก
อินทผลัมใช่ไหมนี่
ครับ
มันยากยังไงอะครับน้องวิทย์
มันเวลาเราผสมเกสรน่ะถ้ามันเราไม่รู้จักนี่ ไม่ได้เลยนี่พวกนี้
มันยากเหรอ
ครับผมทำแล้วนี่ไม่ติดให้เลย
อืมแล้วปลูกไว้เยอะไหมครับอินทผลัมเราเนี่ย
ตาแค่ปลูกไว้
อ๋อ มาเยี่ยมชม ฟาร์มแพะน้องวิทย์ครับวันนี้ เยี่ยมชมฟาร์ม น้องวิทย์มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเยอะไหมแพะเราน่ะ เยอะหรือยัง
เดี๋ยวนี้มีประมาณยี่สิบเก้าตัวครับ
มันไม่น้อยนะเนี่ยยี่สิบเก้าเนี่ย
มันขายไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ครึ่งเดียวเอง พ่อพันธุ์เราใช้สายพ่อพันธุ์อะไรครับน้องวิทย์
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนกับเขามาเป็นแองโกบอ
บอแองโก
ครับ
บอแองโกนี่ก็คือเป็นพ่อพันธุ์
ครับไปเปลี่ยนเพราะว่ามันมันจะกลัวมันจะทับลูกตัวเขานะตัวเองไง
ตัวไหนตัวไหนตัวสีอะไร
นู่นครับตัวสีดำอยู่ข้างในนู่น
สีดำแองอันนี้เป็นบอแองโก
ครับ
อืม
เอาตัวตัวนั้นเอาออกไปแล้วดิ
ตัวไหนตัวเก่าน่ะ
ครับไปอยู่ กับตะวันแล้วดิ
ไอ้ลุงไพวันน่ะ
ครับ
เอาแล้วแล้วฟาร์มเรานี่หมายความว่าเรา
สับเปลี่ยนเลยครับสับ
เราสลับเปลี่ยนกันเรื่อยๆเหรอเปลี่ยนกันเลี้ยง
ครับต้องสับ เปลี่ยนตัวผู้ เพราะว่ามันจะมาทับลูกวันนี้ครับลูกมันเป็นนั่นดิ
อ๋อ
นั่นแหละไอ้แค่ๆอยู่นั่น
ไอไออาการไอแค่ๆนี่เป็นยังไงครับน้องยิท
มัน
เล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นอะไรเป็นเพราะอะไร
มันเป็นไรมันเอาติดไล่ติดคอมันมันไม่เป็นไรหรอก มันก็จะทับลูกมันครับผมก็ต้องได้ออกไป
อืม อ๋อ มันก็มีโอกาสทับอ่ะเพราะว่ามันระยะเวลาเราเลี้ยงมาทั้งหมดกี่เดือนแล้วนะน้องวิทย์กี่ปีแล้ว
ปีกว่าปีเกือบสองปีแล้วครับ
เกือบสองปีแล้วเนาะ
ครับ
เอาแล้วทีนี้อ่าพ่อพันธุ์ตัวตัวแรกเราใช้งานอยู่กี่ปี
ตัวนั้นใช้อยู่ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ครับ
ปีหนึ่งเราก็อันตรายกับลูกเขาแล้ว
อันตรายแล้วผมก็ถอดแล้วเพราะว่าลูกลูกเขาเริ่มโตแล้วครับ
อืม อืมทีนี้ก็ทีนี้ก็เลยเอาเอาไปให้ลุงไพวันต่อ
ครับ
แล้วเราก็เอาของลุงไพวันมานี่
ครับ แล้วก็
อืม
สักพักเลย แล้วก็เปลี่ยนกันอีก
สลับกับแปลงอื่นอีกทั้งนั้นน่ะ
ครับ
ฟาร์มอื่นอีกไอไอไอตัวนี้เป็นตัวอะไรนี่ แองโก
นี่บอ
บอ
บอบอยโก
มันมันมีชาแนนปนมาด้วยไหมนี่น้องวิทย์
คะแนนไม่มีครับไม่มี
อืม
ถ้าคะแนนมันต้องเป็นเป็นติ่งไม่แต่บอยโก
อืมบอแองโกเนาะ
ครับ
ตลาดนัดครั้งที่แล้วน้องวิทย์ได้เอาไปกี่ตัว
เอาไป สามตัว
สามตัวเหรอ
ครับ
สามตัวนี่ได้น้ำหนักตัวละเท่าไหร่
ตัวละสิบเจ็ดโล
สิบเจ็ดโล
สิบ เก้าโล
สิบเก้าโล
ครับ
เอ่อตลาดนัดของเรานี่มีมากี่ครั้งแล้วครับน้องวิทย์
ถ้านับก็ประมาณสิบกว่าครั้งแล้วแต่แต่แต่
สิบกว่าเลยเหรอ
เออเพราะว่า
สิบกว่าครั้งเลยเหรอ
เออ ก่อนหน้านี้เขาก็มีเลย
อืม
ผมก็ไม่ได้ไปขาย
อืม ตอนตอนครั้งแรกเลยนี่ราคาราคาที่ตกตกตกลงกันน้องวิทย์จำได้ไหมว่าได้เท่าไหร่
ร้อยสี่สิบครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า
สี่สิบสี่ห้าประมาณนี้
ครับครับ
แล้วที่บอกว่ามีอยู่เที่ยวหนึ่งที่บอกว่าร้อยห้าสิบห้าเที่ยวไหน
เที่ยว ก่อนก่อนหน้าผมอีก
เที่ยวที่สองไหม
เออ ก่อน เที่ยวที่สามมั้ง
เที่ยวที่สามใช่ไหม
ครับเพราะว่าช่วงนั้นแพะมันมันไม่มีมันไม่มีครับ
อืม มันไม่มีให้เขา
มันไม่มีเขาของผมก็ยังไม่ทันเนาะ
อืม อืมตอนนี้ไม่ทันเพราะว่าเราอยากจะได้แม่มันต่อต่อพันต่อสายพันธุ์ก่อนเราก็เลยยังไม่ออกใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่ มันออกมามันไม่ใช่เป็นตัวผู้ไงครับมันออกมาเป็นตัวเมีย
เราก็เลยเก็บเลย
เราก็ต้องเก็บเก็บแล้วก็
อืม
แล้วแต่ขาย
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มามาคุยกับเราเนี่ย มาต้องการเอาไปเลี้ยงต่อนี่ไม่ค่อยมีมีมีส่วนใหญ่เราก็ขายเป็นโครงการหมดเลย
ครับมี
ขายเข้าเข้าตลาดหมดเลย
มีมีมามีมามีมาชุดหนึ่ง
อืม
มาซื้อไปเป็นแม่พันธุ์ได้ไปสามตัว
สามตัว
ครับ
ตอนนั้นชั่งเป็นกิโลหรือว่าขายเป็นตัว
ชั่งเป็นกิโล
ยังชั่งกิโลอีกเหรอ
ครับกิโลสองร้อย
กิโลสองร้อยแม่พันธุ์น่ะนะ
ครับ
อืม
ตัวขนาด สิบ
สิบกว่า
ยี่ห้าลงมา
อ๋อขายอย่างนี้ใช่ไหม
ครับไม่ใช่ เขาเขาต้องการแม่สาว
ผมต้องการแม่สาว
ครับผม
แม่สาวก็จะประมาณกำหนดกันที่ว่าไม่เกินยี่สิบห้าโลทั้งนั้นอ่ะ
ครับไม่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 เกี่ยวว่าถ้า
อืม
ถ้า ยี่ห้าถึงสามสิบก็ได้เพราะว่าถ้าเป็นแม่สาวนี่ เขาเขามีพ่อพันธุ์ของเขาอยู่แล้วเขาจะเขาจะไป
อืม
เขาจะไปเลี้ยงต่อไงครับ
อืมส่วนใหญ่ เราก็ขายโลละสองร้อยเลย
ไม่ เขากำหนดมาอย่างเงี้ยแต่ก่อนผ่านตัวกัน
อืม อืมหมายความว่าไง
ตัวละสี่ ตัวละสี่พันห้าตัวละห้าพันอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นบอลูกผสมเนาะ
ครับแต่ที่นี้
ทีนี้ตลาดนัดของเราเนี่ยราคาล่าสุดที่เอาไปขายสามตัวนี่น้องนัทพอใจไหมครับราคานี้
ก็ ถือว่าก็โอเคครับ
ร้อยเท่าไหร่นะครั้งที่แล้ว
ร้อยสามสิบห้า
ร้อยสิบห้า
ยี่สิบเอ้ยสิบเก้าลง
สิบเก้าลง
ครับ
ไม่ไม่เกินยี่สิบโลว่างั้นเถอะ
ครับ ถ้ายี่สิบขึ้นนี่ ร้อยสามสิบ
อืมร้อยสามห้าแล้วก็ร้อยสามสิบ
พอดีปิดปิดปิดตลาดพอดีโควิดเข้า
โควิดเข้า
<laughs>
ช่วงนี้น้องนัทบอกหน่อยว่าตลาดมันเกิดอะไรขึ้นมันถึงไม่มีต่อ
มันโควิดนะครับ ตลาดไม่เปิด ด่านก็ไม่
ด่าน
นั่น
ด่านหมายถึงว่าส่งออกไปไหนไปกัมพูชาหรือไปไหนเวียดนาม
ไปลาวไปเวียดนามไปเขาไม่เปิดให้
อืม
แต่เขาก็รับซื้ออยู่ รับซื้อไปขุนรอรอรอด่านเปิด
เขาซื้อเราอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ก็มีแต่กิโลละร้อย
อืม เขาก็ร้อยหนึ่งนี่เราพอใจไหมครับน้องวิทย์หรือว่าเรายังไม่พอใจ
ก็ แล้วแต่ตลาดนะครับมันพอใจไม่พอใจ ถ้าเรามีขายเราก็ต้องขาย
อืม อืมถ้าเราอยากขายเราก็ต้องขายแล้วเนาะ
<laughs> ครับผม เอาไว้เยอะเราก็เหนื่อย
เราก็เหนื่อย อืม ไอ้ไอ้แพะเราเนี่ยเป็นลูกผสมนะน้องวิทย์เนาะ
ครับผม
แล้วส่วนใหญ่น้องวิทย์ให้อะไรมันกินบ้างเนี่ย
กฐิน แล้วก็หญ้าสด
หญ้าสดเหรอ
หญ้าเนเปีย พวกนี้นะครับ
เนเปียนี่หมายถึงว่าเราใช้เครื่องตัดแล้วก็มาสับ
ไม่สับให้กินให้กินเป็นลำ
เป็นลำเลยเหรอ อืมเขากินหมดไหมล่ะ
เพราะ มันก็หมดบ้างไม่หมดบ้างมันก็เล็มของมัน เดี๋ยวนะ
เออโอ้ยนี่นั่งร้านนี่ใหญ่นะทำใหญ่เหมือนกันนะ นั่งร้านนี่เราทำมาตรฐานเลยเนี่ย
มันได้มันจะไม่ขึ้นไงครับ
อื
<laughs> ถ้าทำเล็กๆมันจะขึ้น
มไม่ มันจะปีน
มันเออมันจะขึ้นไปเหยียบข้างบนเลย ขนาดทำขนาดนี้ยังยังขึ้นไปเหยียบอยู่
เออแล้วแล้วอันนั้นอะไรอันนั้นอันนั้นอะไรนั่งร้านอะไร
เอาไว้ใส่หญ้าสดหญ้าที่เราตัดมาใส่
อ๋อ
เอาเครื่องตัดหญ้าตัดมาแล้วก็ทิ้งใส่นั้นเลย
ทิ้งใส่นั้นแล้วก็โอกาสที่มันจะไม่ร่วงเลยทั้งนั้นน่ะ
มันก็ร่วงร่วงก็
นิดหน่อย
นิดหน่อยมันร่วงก็มันก็กินกินของมันอย่างนั้น
อ๋ออันนั้นเราเราไม่สับก็ยังได้เลยให้มันเล็มไปเรื่อยเนาะ
ครับ มันจะดีอย่างหนึ่งถ้าสับมัน
อืมข้อดีจังนี่อันนี้เป็นเป็นอันนี้นะครับนี่
มันก็ข้อดีอย่างหนึ่งเวลาหน้าฝนสบายหน่อยหนึ่งหน้าฝน
อันนี้ก็คือ สบาย อืม
สบายเลย
สบายเลย
ครับทิ้งไว้นั่นแล้วก็ลงมากินของมันเอง
มันจะแห้งเองของมันเอง
ครับ
หญ้าก็หญ้าสดๆก็ไม่เป็นไรแห้งเอง
ครับ ห้ามเอง
อืม ตลาดนัดนี่ราคา ต่ำสุดนี่ที่น้องนัทพอใจนี่อยู่ที่เท่าไหร่
ตลาดนัดนะครับ
อืมพี่เรียกน้องนัทอีกแล้วเอาเรียกน้องวิทย์เนาะ
อืม
แล้วแล้วจริงๆแล้วราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เราถึงจะพอใจเกษตรกรนี่ที่เลี้ยงแพะนี่
มันก็พูดยากครับเพราะว่า
อืม
คนซื้อเขาก็ <laughs> อย่างว่า
ช่วงนี้เขาซื้อไปขุนไว้ใช่ไหมขุนรอ
ครับช่วงนี้
อืม
เพราะว่าไม่มีเทศกาล ไหว้นั่นไหว้นี่มันไม่มี
อืม
เพราะว่าถามดูแล้วมันไม่มี มีแต่เขาไปขุน
อืมเขาไปขุนต่อ
ครับไปขุนต่อเลี้ยงไว้เก็บไว้ก่อน
ก็แสดงว่าเป็นเป็นพ่อค้าที่เคยมาซื้อเราก่อนหน้านี้ไหมน้องวิทย์
ครับครับครับเป็น
เขาซื้อไปขุนต่อ
ครับ เพราะของเขาก็ไม่มี
อืม น้องวิทย์มีคนเขาอยากได้เบอร์พ่อค้ามีมีไหม
เบอร์พ่อค้า
เบอร์พ่อค้าที่มาซื้อแพะ
ไม่มีครับผมไม่มีผมไม่
ไม่มีนะครับ
ครับแต่
แล้วแล้วที่น้องวิทย์รู้เนี่ยตลาดนัดเนี่ยมีจังหวัดไหนบ้างพอรู้ไหม
มีของชัยนาทมา
ของชัยนาทเหรอ
ครับ
แล้วของไหนอีก
ของไอ้ชัยภูมิก็มา
ชัยภูมิก็มา
ครับ
อืมล่าสุดที่มาของเรานี่มาจากไหน
มาจาก ไหนมาจากชัยภูมินี่เลยครับ เอ้ย
อืม
มาจากไอ้ ชัยนาทป่ะ
อืมใช่ไหมล่าสุดนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เพราะเพราะว่า ฝั่งนู้นเขาซื้อเยอะไง แถวชัยนาทแถวอะไรมันของไม่มีแค่ลูกลูก
อืม ตอนนี้มันก็มีหลายๆจังหวัดที่เขาอยากจะปล่อยแพะออกไง น้องวิทย์
มันต้องอย่างว่า
กลุ่มเรานี่อำเภออื่นจังหวัดอื่นที่เขาเขาจะมาขายแพะกับเรานี่ได้ไหมครับน้องวิทย์หรือยังไง
ได้ได้ได้ครับ
ได้ไหม
ได้ได้ได้
พอดีท่านท่านประธานท่านเขาแจ้งมาแล้วว่าให้เราเป็นกลุ่มเปิดสามารถมาร่วมกันได้เลยแต่ปัญหาก็คือว่าถ้ามันไกลมากเราก็มาไม่ได้เนาะ
ครับครับ ครับ อย่างว่าครับก็
แต่เราจะมีการเปิดตลาดครั้งต่อไปนี่ช่วงไหนครับน้องวิทย์
ต้องรอรวบรวมแพะครับตอนนี้กำลัง รวบรวมอยู่ครับ
ตอนไหนตอนนี้เหรอ
ครับกำลังเริ่มรวบรวมแล้ว
ตอนนี้เริ่มรวบรวมหรือยัง
เริ่มแล้วครับ
แสดงว่าใกล้แล้วสิ
เพราะว่ามันมีแพะมันค้างงวดที่แล้วเยอะครับบางคนเขาก็ไม่ได้มาขาย
ขนาดแจ้งแค่สิบเอามาสิบห้าก็ยังเหลือเยอะอยู่
ครับ
อืม
เพราะว่า คนที่เขาไปไม่ทันอย่างนี้ครับเขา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 ไม่รู้
วันนั้นเขามาไม่ทัน
ครับ
เขาแจ้งยอดไม่ทันอยู่แล้วล่ะ
ครับครับ
แต่ทีนี้เขาก็เลยขนมาเลย
ครับบางคนก็ รู้ก็ไม่มาเพราะว่าราคามัน
เขาไม่พอใจ
มันยังไม่พอใจ
ก็มี
ก็มีครับ
อ๋อ
แต่แต่แต่ล็อตนี้ สงสัยราคาจะไม่ดีเท่าไหร่
เหรอ
ครับ
มันมันมันน้องน้องน้องวิทย์รู้คร่าวๆมายังว่าเท่าไหร่ ราคา
รู้แล้วครับรู้แล้ว
เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่จะบอกได้ไหม ที่เขาแจ้งมาล่าสุดนี้เท่าไหร่
สิบ เก้าถอยนี่ประมาณร้อยหนึ่งครับ
สิบไม่เกินยี่สิบนี่ประมาณร้อยเดียว
ครับ
ราคานี้เราจะไหวไหมน้องน้องวิทย์
แต่เขาไม่เอาราคา ยี่สิบขึ้นนะเอ๊ะ
หรือว่าเขารวมเลย
เขารวมเขารวมเขารวม
รวมเลยเขาให้ร้อยเดียวเหรอ
ครับ
มันจะไหวไหมราคานี้
มันไหวก็ไหวก็ต้องขายออกเพราะว่าแต่ก่อนมันก็ร้อยเดียว
ใช่ไหม
มันมาครับมันมาขึ้น
อืม
สองปีหลังเมื่อกี้มันมาขึ้นราคาร้อยยี่ร้อยสาม
อื
แต่ก่อนกิโลละร้อยกิโลละร้อยเก้าสิบเลยครับ
ม อืม
สามปีขึ้นหลังไปก็ร้อยเก้าสิบเพราะว่าไม่ไม่มีคนนิยม
อืม เอ่อ ฟาร์มแพะเรานี่ชื่อฟาร์มอะไรนะครับน้องวิทย์
นี่ครับ
อืม แล้วแล้วแล้วติดต่อเอ่อ มาเส้นทางไหนนะครับน้องวิทย์มาที่ฟาร์มเราเนี่ย
มาเส้น
น้องวิทย์ยืนตรงนี้
เอราวัณหนองหินครับ
เอราวัณเส้นเส้นเอราวัณหนองหิน
ครับ
เอ่อเอราวัณไปทางหนองหิน
ครับ
เอ่อจากสี่แยกเอราวัณมาประมาณ
ห้าโล
ห้าโลนะประมาณนี้เนาะ
ครับ ประมาณห้าโล
แล้วก็เส้นนี้มันทะลุไปทางไอ้หนองหินได้ว่างั้นเถอะ
หนองหิน ครับครับครับ
เป็นหมู่บ้านอะไรนะครับตรงนี้
เป็นหมู่บ้านเขาเรียกบ้านผาตะบอนครับ
ผาซัมบอน
ครับ
ตำบล
ผาอินแปง
อำเภอเอราวัณจังหวัดเลย
ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณน้องวิทย์มากนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับน้องวิทย์ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผม